มีส่งนะ ที่ให้กับพญานาคจะลื่น จ้ะ ทำบุญนะ ได้ นะป๋า ดีแล้วนะลงเลยนะ เออหันหลังไปป๋าสัมภาษณ์หน่อยศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเดิน
อย่าลืมไปทำบุญนะ ฮะ
ค่ะ
เอาไปทำบุญก่อนดิ ไปทำบุญก่อน พญานาคจะลื่น เราโดนพิษพญานาคอยู่มันเป็นอย่างนั้นเอาขมิ้นชันปูนแดงลง ขมิ้นชันปูนแดงใส่น้ำไปนิดนึงพอกพอก มันจะดีแต่ต้องทำบุญก่อนให้เจ้ากรรมเขาออกก่อน
พี่ขวัญใจใช่ไหมขวัญใจขึ้นข้างบนเลยนั่งเก้าอี้ข้างบนเลยต่อนี้นะ
เนาะ
เดี๋ยวหนูเรียกนะต่อนะ
ที่อาจารย์
เอาเอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้จะใส่อะไร เอาวางไว้ก่อนเลย
เออ เดินดู เป่าหลังเป่าขาตรงหมดแล้ว เป็นไงลงไหม
ค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบแล้วค่ะ แต่ก่อนมันติดจริงๆเวลาจะลุกทีก็เป็นคนแก่เอาตูดขึ้นก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ลงมาเก้าสิบ
หายแล้วก็ไม่ต้องมาแล้วไง
ค่ะ
เออรวยแล้วไม่ต้องมาแล้ว <laughs> รวยแล้วไม่ต้องมากันแล้ว